แปดแปดก็มี ก็มันเอาทั้งบนทั้งล่างก็ยังบ่ได้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ผมตามแนวทางแม่ยามดี พอกันอยู่บ้านแม่ยามดี ของแม่ยามดีเข่าสองตัวบน ตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมนะเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะอ่างวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นให้มาแค่สามหางเลขสามตัวแค่หางเดียวแค่นั้นครับ เอฟ ซี ครับผมอ่า ตา นี่เด้อครับเด้อหลักฐานยืนยันของ แม่ยามดีครับ เอฟ ซี ครับผมเข้าสองตัวแปดแปดบนนะครับเนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าแม่ยามดีอ่าเพิ่นไปเป็นเจ้าภาพอ่า ทาสี ประตูโขงเขาวัดแล้วก็ทาสีอัน อ่าศาลาใหญ่เพิ่นไปได้อีกเลขล่างอยู่หันอีกว่าท่านว่าครับ เอฟ ซี ผมอืม เพิ่นไปได้เลขล่างอยู่หันอีกเพิ่นเลยได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คืออ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะอ่าส่วนแปดแปดตรงๆเลยครับ เอฟ ซี ครับผมไม่ต้องกลับเลยครับ หลักฐานยืนยันนะครับเนาะไปแสดงความดีอกดีใจไปตามแนวทางกับคุณแม่ยามดีนะครับว่าคุณแม่เพิ่นอ่าสิมีแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ท่านทุกคนบอนะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า นี่เป็นหลักฐานยืนยันนะครับเด้อก่อนที่เข้าไปชมคลิปของแม่ยามดี เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกระจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ใส่นิ้วมือน้อยๆของคันจิ้มลงไปหัวมีมือสี่ขึ้นครั้งเดียวครับ เอฟ ซี ผม แต่ว่าแชร์หันแชร์ให้หลายๆนะครับเด้อแชร์ไปครับ เอฟ ซี ครับแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปมากๆแชร์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม เอา ไปฟังแม่ยามดี เว้าสู่ฟังว่าเพิ่นได้โชคได้หมานทั้งบนทั้งล่างอีหลีบอครับผม สวัสดีแม่
วัดดี
สวัสดีครับเป็นยังไงแม่โชคดีบ่
วัดดี โชคดีนะฮอดผู้ใหญ่บ้านฮอ้ดผู้ช่วยผู้ช่วยแล้ว
โอ เออ คือได้ยินว่าโชคหมานทั้งบนทั้งล่างแท้
โอ้ยศูนย์หกกับเมืองเกิดพอตัวใหญ่อุบาทเนาะ
โอ้อันเฮ็ดจังไดแม่ค่อยไปเห็นศูนย์หก
เอาถ้ากันย่ำบักฮุ่งนี่นี่มันฟ้ากุฏิน่ะกุฏิใหญ่น่ะเนาะ
เออ เออ
บาดนี้มันเลยยกนั่นแปดศูนย์หก
โอ
ซุ้มไป้ล่างนะซุ้มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซุ้มเขาไปนั่นเขาไปล่างออกเขาติดท่าสีนะ
เออ
มาเอาเลขมาเอาเลขอันนั้นก็มาพอดีใบลอตเตอรี่นะ
เออ ผมขายลอตเตอรี่ก็ไปพอดี
เออ ผู้ช่วยได้ใบหนึงมันมันมีเท่านั้นว่าท่าน
เออ
ก็ซุมนี้ก็ซื้ออันนั่นซื้ออันนั้นเอา
อืม โอ้จังหวะลอตเตอรี่เข้าไปยุ่มพอดีอันมันมันที่เห็นเป็นเลขตัวเลขนี่มันเป็นคนเขียนมาแม่คือหยัง
ซื้อเลขผู้ใหญ่บ้านก็ซื้อ เออ
คนเขียนไว้
คนเขียนไว้แต่โดดแล้วล่ะที่ว่าน่ะ
โดนแล้ว
โอ้แต่มันเขียนเขียนไว้แต่ยามใด
มัน มันเป็นเงาหั่นนะมันมันสิเป็นเงาแล้วนะมันสิลึบแล้ว
เออ สิลึบแล้ว
โอ
นะ
ล่ะ
้
เขาเราไปล่างเขาก็เห็นว่ามาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลขก็จะ
โอ้ เออ
ไปเบิ่งนำกันเบิดหมู่น่ะพากันเฮ็ดแนวกินอยู่หั่น
เขียนไว้แต่หลายงวดแล้วแต่โดนแล้ว
เออ โอ้
มันน่ะ
ปีนี้
เห็นว่าแต่เขาเขาเขียนไว้แต่เหิงปีใดก็บ่ฮู้เข้าไปเห็นโดยบังเอิญ
เออ
โอ้ก็เลยมั่นใจเลยว่าเถอะ
อันผู้ใด
อืม
ศูนย์หก
ดวงสิไปโทษ
เออ เอาบัดนี้ให้ถามเลขที่ไปที่มาของแปดแปดหกนี่แน่สนะ
โอ้ยแปดแปดหกก็ไป
เออ
ไปทำบุญนี่ละ
นำกันนี่ล่ะ
โอ้ ไปทำบุญใช่ไหม
ทำบุญพุนวัดอันนั้นล่ะวัดหยังก็ล่ะจัน
ดงสะพัง
ดงสะพังพุลา
โอ
ปู่มาเขาเทียม
้
ครับเขาบอก
เขาบ่แม่นพระแม่นหยังบอกดอก
อืม
โอ้เห็นเป็นเลขนั่งเทียมเพิ่น
เออ
อ่าไปได้มาแตะพุ่นว่าทอนแปดแปดหกนี่
เออทุกคนไปเอาบุญทุกคนไปฟัง
เออ ก็เลยตัด
ฟังธรรมฟัง
ตัดสองตัวก็มีแปดหกแปดเก้ากับแปดแปด
สามตัวเท่านั้นแล้ว
ถือซ้ำ
สามปอง
เออ
ถือและอีอันนั่นก็ถือเนาะอีอีสิงก็ถือ
เองอืม
โอ้เห็นว่าถือเบิดเลย
มันว่า
ถือตัวส่ง
เอออันศูนย์หกนี่ก็ถือเบิดบ้าน
ผู้ถือ ผู้ถือศูนย์หกก็ถือ
โอ
ผู้ถือแปดแป้ดก็มี
โอ
ก็มันเอาทั้งบนทั้งล่างก็ยังว่าได้เบิดนะเอ้ยบ่บ่
้ เออ อืม
บ่คือตะกี้เล่นเลขกูมันก็
อืม
เรียน
พรลงเลย
ย่านเสียเงินบ่ได้ซ้ำ
เออ โอ
พร้ลงตะกี้โอ้บ่อยู่ดิเสียละสี่พันห้าพันเดี๋ยวนี้
โอ้ แต่ละงวดเนี่ย
เออแต่แต่แต่ถือดูดูวะ
แต่ปีกายนี่ถึงฤดูถึงทั้งปี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พรลงแล้ว
โอ
มั้นมันบ่ค่อยเข้าแล้วก็เอาพรลงมาซั่นแหล้ว
คันเฮาบ่ใส่ใจเขาติ
อืม อืม
มันเออทั้งดวงดวงที่บ่นั่นปานใดนะปีนี้ดวงพันเข้า
เออ อืม
ดวงมันเขาบ่ก็บ่ทันว่าล่ะ
ทางว่าพรเนาะ อืม
เห็นว่าเอ่อเริ่มที่เขาแล้วแม่นบ่แม่บาดเนี่ย
มันก็สิบ่เริ่มเสียด
เออถือทั้งบนทั้งล่างปานนี้วะติ
เสียดหน้าเสียดหลังจังว่าว่าสองเกียรก็ไปเขียนใส่กกเปียไว้
เออ เออ
ซื้อแต่งวดก่อนบ่ออกเนาะเขียนไว้
เออ อย่าลืม
เอออยู่หน้าหอปู่ตาน่ะ
เออ
บ่งวดรุ่นนี่นะมันมาออกมันมันก็เป็นตาศูนย์แท้ว่าซั่นดอก
เออ ออกน้ำก้นดิ
ออกนำก้น
เออ
เอ้ยว่าซั่นดอกมันเสียดไปเสียดมาอย่าง
โอ้
ดวงดวง
เออ แต่ว่างวดนี้ตรงเนาะแม่เนาะ
เออดวง
เออบ่ต้องกลับเลยงวดนี้
ค่ะ อืม
แปดแปด
บ่กลับแล้วแต่ว่าเขาก็ซื้อ
เอาแม่เลขแปดแปดนี่มีตัวกลับบ่
อ๋อก็บ่ได้กลับ
ฮะฮะกลับจังไหนแม่
สิกลับตัวใดมันมีตัวกลับก็
เพิ่นบอกกลับอยู่กลับเลขสามตัวเก้าแปด
โอ้
อ๋อ
โอ้เออเขาบอกโอ้เขาเจ้าบอกตา
แปดน่ะ เออ
ตัน
พากันกลับนี่เด้อว่าซั่น
โอ้เลขแปดแปดกับกลับสองแปดนี่ไหมก็แปดสองกันเด้
โอ้ยก็บ่เอาแล้วบ่คิดว่าซ้ำนะ
เอา
<laughs> เอาจังสั้นเลยวะเด้
ว้าว
มันตั้งทีแล้วก็แปดแปด
เออ
อืมแห่งแห่งว่า
เอาสามตัวก่อน
อืม
แปดแปดได้แต่คนมีโชคเนาะ
ใบลอตเตอรี่เขาก็ไปซื้อแปดแปดเก้าอีกหรือเปล่า
โอ
ตู้นั้นก็ซื้อซื้อซื้อผู้ละคอยเอาสามใบตู้
้
เราบอกอีหยัง
นั้นเอา ตู้นั้นก็บ่สามหรือสี่พุ่น
ว่า
อืม
ซื้อน้ำกัน
ย่าสิ
เออ
ซื้อไปซื้อมันนะ
โอ
ย่าสิไป้เกิดแล้วเด้
แห่งว่าพ่อ
อว่า
เก้า
พ่อตายนี่ก็ซื้อไผซื้อมัน
เออ
เออเอาไผเอามันเลยว่าสิ
ไปเอามันซะเออ
เออ เออเงินเงินคนละกระเป๋าตัวบัดนี้
เอ อคนละเงินคนละกระเป๋าแล้ว
เออ
มานั่งคืดอยู่เอ้า
เอาอันนี้ยกให้
บอก
เอฟ ซี เบิ่งได้ไหม
บอกพ่อไหวไปมันแม่นอยู่นะมาคืดเบิ่งว่าว่ามันบ่มันบ่เข้า
อ่าหลักฐานยืนยัน เออ เออ เออเอาอันนี้
บัดมาคืดมันก็คักแล้ว
นะครับเด้อหลักฐานยืนยันแปดแปดหกแปดแปดเก้า
นั่นล่ะ เออ สิว่าให้ทีหลังบ่แม่นเดะ
นะครับเนาะอืม เออบัดนี้ก็
ให้แต่ก่อน
มันก็
สองตัวก็มีแปดหกเข้าตรงๆคือแปดแปดตัดไว้ให้เบิดครับ
มี
เอฟ ซี ครับผมของอ่าของคุณแม่ย่ามดีเนาะครับเนาะ
ไป ไปไปสิมักเนาะเลข
อืมอ่า หลักฐานยืนยัน
แปดแปด
บ่ใครเป่าทาง
เออ
ครับเอฟ
หน้าหลัง
ซีครับผม
แม่นอีหลีเบิดปีศีศาจบ่มีจักเที่ย
อ่า ครับ เอาบัดนี้ฝันยังแม่
โอ้งวดนี้บ่ทันฝันเว้ย
อืม
บ่ทันฝันเดะ
เป็นจังได๋ บ่ทันได้ฝันท่านได้ได้เลขเลยบ่
บ่
เฮ้ยบ่คิดบ่คิดมีตัวมักตัวหยังอยู่บ่
บ่ทันนั่นข้อยสิบ่ข้อยสิไปซื้ออั่นสมุดมาเบิ่งพร้อมเดะ
อืม โอ
บ่แม่น้แต่เบิ่งแต่อั่นบ่แม่นแต่ได้มาเดะอันนี้เลขมันเข้ากันเดะก็
โอ
ก็เก้าเก้าแปดแปดเก้า
้ เออ
กับสมุด
โอ
ก็ก็สินำแปดซื้ออำเภอก็ไปซื้อ
้ โอ้โอ้เบิ่งมันเลยมันเข้ากันกับคำทำนายพร้อม
ไปซื้อพุ่น เออเลขมันเข้าเออ มันเข้ากันกับื
อ ม
นั่น
ก็เลยมักเลย
มักตั่ว
อ๋อ
เอาคืนปานใดก็ยังบืนไปหาซื้ออีกตะพื้
โอ้ยเรา
<laughs>
ตะพื้
ก็บอกคักอยู่ที่ทุกข่อยก็
อ่าครับ
ว่า
เออเพิ่นก็บอกคักปานนั้นแม่นบ่
โอ้ยย่าสิไปเกิดแล้วพากันเอาให้มันร่ำมันรวยเด้อเพิ่นบอก
เออ
ชื่อย่าโบทองพุ่นอยู่ลำสัง
เออ เออ
เออน้ำสา
ย่าสิไปเกิดแล้วว่าซั่น
เออ
ไปบอกอีสีนวลนำแม่สูน่ะว่าซั่น
อีมันก็ซื้อคือกันน่ะ
เออ
คันถูกสูก็ซื้อน้ำแดงมาให้กูกินแหน่ว่าซั่น
เออ
บ่แม่นย่าเดะอยากน้ำแดงร่างกูเดะสิอยากว่าซั่น
เออ
เราก็ว่าปานนี้แล้ว
เออ
เขาก็ไปซื้อมาให้เรากินอยู่ดอก้
โอ อืมเอา
บ่แม่นย่าอยากกูอยากว่าซั่น
มันไปส่ง
เอออ่า เอฟ ซี กดรอไว้นะครับเด้ออ่าเฮาสิได้ติดตามแม่ยามดีเนาะครับเนาะอ่า
คันถูก ถูกสู
มาเบิ่ง
ได้ยินข่าวว่าวันที่เจ็ดนี่เพิ่นสิเลี้ยงบ้านติแม่
มาหา
สิเลี้ยงบ้าน
พอดีเลยสิได้เลขพอดีเลย
ก็สิบ่หามันได้นั่นล่ะ
โอ้หามันได้ติ
เออ
แต่ว่าเขาเลี้ยงยามใดเนี่ยได้ยามนั้นบ่แม่
ลางเที่ยมันก็เข้าคือว่านั่นแหล้ว
อือ
เขาอยู่แล้วเลี้ยง
ทุกปีเลยคันเลี้ยงนี่เขาเล่นบ่อืมได้ตลอดเลย
เมื่อวานนี่เขาก็จุดให้ลาวก็ยังว่า
ของเพิ่นนั่น
อืม
ข้อยเป็นเอาไปจุดให้เขา
เออ
ได้สามสามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
เออจุดเมื่อวาน
วันจันทร์เนี่ยเขาสิซื้อแล้วบัดนี้
โอ้ย
เขาว่าจุดลาวให้เด้อว่าซั่น
โอ้เขาว่าขอเล่า
เออวันจันทร์
อ๋อมันสิบ่มาไทยบ่แม่
จักลาวหรือไทยก็บ่จักแหล้วจักมันสิออกตัวใดแต่ว่าหั้น
เออ
ตามไว้ตัว
จุดเมื่อวานนี่
โอ
คน
้
นั่นก็เลย
เขาให้
ตามที่นั่นเนี่ยเป็น
เขาให้จุด
สามเก้าหนึ่งที่ไหม
เออ
อืม
งามอยู่นี่เนาะ
เออ
เมื่อวานนี่จุดให้เขา
สามเก้าหนึ่ง
หลานหั่นล่ะจุดให้ข้อยในอาวซั่น้
อืม โอ เอาเบื้องต้นเอาไปฟังก่อนสามเก้าหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ข้อยเลยไปจุด เออ เอาลองมึงดูหามัน
อืม อืมขามันได้
หามันแม่นบ่
นะมันแมน นะเป็นจังวาสนาตั้งบุญเนาะแม่
ฉันบ่สนใจไปเข้าซั่นเด้เลขนี่ก็ได้
อืมแม่นอีเดียนแล้ว อืม
เขาบ่ถามมาได้
อันนี้เป็นเลขธูปขอหมู่บ้านนี่บ่แม่
ของเมื่อวานนี่ล่ะ
โอ้ ครับผม อืม แต่ว่าผู้ใดสิเอาไปเล่าไปหยังก็เอาไปก่อนเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม แต่ว่าหั้นตั้งใจหันขอคือขอเล่าบ่แม่
ว่าเขาว่าขอเล่าให้แน่ว่าซั่น
เออเอามันอาจจะมีโอกาสเป็นไทยได้คือครับอีซี่ครับผม
ก็เลยไปจุด
อืม
เป็นไปได้เบิดเนาะ
ก็
ครับมีเป็นได้เบิดพุ่นละ
อืม ไป
อ่าสำหรับแนวทางแม่ยามดีอ่าเอ่อเบื้องต้นเอาไปก่อนครับอีซี่ครับผม
นั่นล่ะเมื่อวาน เออ คนบ่ทันได้
อืม
เป็นจั่งใดดอกเด้อ
ครับผมอ้าวโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้ออีซี่ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณคุณแม่นะครับผมสวัสดี
เอา เอา ให้มันถูกอีกงวดที่มานี่เด้อก็ยังว่า
ครับผม
มาว่า
อืม
ดอกคัก